เฮ้ยโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วเนาะนี่เลยฮันวูนหรือปรมาจารย์ผู้กันธาตุแสงนะผม skill จะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่ครับผมฮันวูนหรือปรมาจารย์ผู้กันสายโจมตีธาตุแสงเนาะค่าไล่4หน่วยนะผม skill ของเขาเป็นการวาดมังกรขนาดใหญ่เพื่อทำให้ศัตรูตัวติดสถานะลืมเลือนและทำ damage นะครับผม สถานะลืมเลือนคืออะไร ก็จะคล้ายๆกับสถานะของอีฟิตไฟเนาะหรือว่าเซทาเลียนของเรานะครับผมหรือก็คือ ทำให้ passive ติดตัวไม่ทำงานเนาะและสถานะนี้ผมจะไม่สนใจเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันและการต้านทานเอฟเฟกต์ปกตินะครับผมหรือก็คือติดแน่ๆเนาะแต่ว่าจะใช้กับบอสไม่ได้นะครับ อย่างนี้ทุกคนก็คิดว่าเอฟเฟกต์นี้มันโกงเนาะแต่ว่า มันจะส่งผลแค่ตอนที่ร่าย skill เนาะเมื่อ skill ทำ damage เสร็จแล้วเอฟเฟกต์นี้ก็จะหายไปเนาะ และฮันวูนของเรายังมี passive ติดตัวนะผม หากเอฟเฟกต์เสริมพลังบนตัวพรรคพวกถูกปลดออกนะ ก็จะปลดสถานะผิดปกติให้ด้วยเนาะอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมกรณีเจอโพไซดอน หรือว่าตัวล้างสถานะต่างๆเนาะล้าง buff เรานะครับผม มาดูที่หิน skill ผมหินเขียวเป็นเพิ่ม critical นะครับผมหินม่วงเป็นเพิ่มความเสียหาย skill เนาะ ส่วนที่ OP คือหินทองผมลดค่า mana ลง 1 หน่วยครับผม จากที่ 4 หน่วยเหลือ 3 หน่วยเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับผม และยังมอบ buff ภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเมื่อใช้ skill อีกนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าเปิดหาเลยเนาะเพราะ damage ก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับผม และไปไว้จัดการพวกที่มี passive ติดตัวได้ค่อนข้างดีนะผมอย่างเช่นเลเน่เนาะ ถ้าเลเน่ใส่หินทองนี่ก็จะทำให้ติดสถานะ overheat ได้นะ หรือก็คือทำให้เลเน่ไม่ตายนะผม หรือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไว้จัดการนี่ครับผมแกนดิเนเม่เนาะถ้าใครใส่หินทองมามันจะฟื้นคืนชีพได้นะ แต่ถ้าเราใช้ ฮันวูน ฆ่าแกนดิเนเม่ได้ก่อนที่มันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็บอกเลยว่าไม่ฟื้นแน่นอนครับผม หรือก็ตัวอื่นๆครับผมที่มี passive ติดตัวนะผมก็จะทำให้ passive นั้นไม่ทำงานนะ แต่เราต้องฆ่าเขาให้ได้ตอนที่ skill ทำ damage ไปเนาะนี่อย่างฟีนิกซ์ก็เหมือนกันนะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะมาดูที่หิน rune ครับผม ก็แน่นอนนะครับผมเป็นสายโจมตี อัดไปเลยทำยังไงก็ได้ให้ damage แรงที่สุดนะครับผม crit rate crit damage เพิ่มโจมตี ทะลุ def อะไรก็ว่าไปเนาะเนื่องจากเป็นสายโจมตีครับผมเลยจัดทีมให้ไม่ค่อยยากนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้ได้ทำ damage แรงที่สุดเนาะแต่ถ้าใครมีชินก็ไปใส่คู่กับชินก็น่าจะโหดมากขึ้นเนาะโดยผมจะจัดเป็นประมาณนี้เลย มีโจรสลัดไว้เพิ่ม damage นะครับผม buff ดาบแล้วก็ลด def อีกฝั่งเนาะ หรือถ้าใครมีซันด้าผมก็ใส่ซันด้าได้เนาะเพราะว่าซันด้า จะช่วยทำ damage หมู่ได้ค่อนข้างแรงนะครับผมซันด้านี่เนาะ เอลซาเลียนก็โอเคนะผม ถ้าใครใช้อยู่ก็เอามาประยุกต์ใช้กันได้เนาะ ประมาณนะครับผม แต่ตัวที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นแม็กซิมิเลียนเนาะ ใส่หินม่วงก็แรงมากแล้วครับผม ประมาณนั้นเนาะ ก็ลองไปใช้ดูครับผมว่าจะโหดขนาดไหนเนาะ แต่สำหรับผมถ้าไม่มีหินทองก็คงนอนคางยาวๆ แต่อยากให้ได้หินทองเหมือนกันเนาะ จะได้เอามาลองใช้ดู แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับผม ไอโอกาสออกหินตำนานของ summon คัดสรร มันค่อนข้างยากครับ summon พิเศษนี้เนาะ 0.04 กดไปเถอะครับ กดแบบไม่ต้องหวัง ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ตามนั้น ปั๊บ อันนี้ครับผม เรายังไม่ต้องไปหวังตัวใหม่เนาะ เราปั้นตัวเก่าให้เก่งไปก่อนครับ นี่ ตอนนี้ผมกำลังเอา retest มาใช้ละ ไป โอ้โห ขาวจั๊วะ เดี๋ยวเราจะไปสัก100เล่มครับ ดูซิว่าอาการจะเป็นไง เมื่อกี้ไม่นับนะ เอาใหม่ ทีเผลอเกินไป โอเค ได้หิน skill มา อยากว่าจะว่าลุ้นเหรอ เอาหินเขียวมาแล้วครับ แต่เมื่อกี้ผมมีหินเขียวแล้วเนาะ เป็นเศษเกลือครับ ไปต่อครับ ปั๊บ ทองมา แต่ว่าตั้งแต่ไอ summon พิเศษของตัวละครใหม่มาเนี่ย ถ้าเป็นตัวระดับตำนานอ่ะ มันจะออกยากมาก ผมสังเกตนะ ตัวฮีโร่ออกบ่อย ปั๊บ โอเค ต้องบ่นหน่อย บ่นแล้วมันถึงจะมาหรือเปล่า มาอีกไหม เอ็ดหน้าครับ เอ็ดหน้านี่ก็ผมเอามาใช้ประโยชน์ได้ยากจริงๆเนาะ เนื่องจากชินมันครองเมืองจริงๆครับ ถึงจะอีกฝั่งหนึ่งเป็นธาตุน้ำทั้งแถวนะ แต่เอ็ดหน้าก็ไม่สามารถโชว์ประสิทธิภาพได้ โอ้ย หินม่วงมา ยังไง ไปต่อ เผื่อได้หินทอง ก็แค่เผื่อ <laughs> ขาวจั๊วะ ขาวอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงเราหินทองอ่ะ โอ้ double ขาว แบบนี้ไม่ถูกต้องละ ต้องมีอะไรผิดพลาดครับ <laughs> ไปต่อ เฮ้ย มาให้ได้ลุ้นๆเยอะๆ เอาเยอะๆ ถ้าสมมตินะ มันมีการันตีแบบเปิดสักกี่รอบก็ว่าไปเนาะ แล้วได้หินทองแน่ๆนี่จะเป็นอะไรที่โอเคมากเลย แต่แบบนั้นก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเจอพวกกระเป๋าหนักๆเนี่ยครับ เขาก็เติมเปิดอัดเรื่อยๆ เขาก็ได้อยู่แล้วเนาะ เราเมื่อกี้เรามี 400 เนาะ 407 เอาเหลือสัก 307 นะครับผม อุ้ย อุ้ย หินม่วงซ้ำอีกแล้ว แต่หิน skill ออกดีนะ อันนี้ตัวตำนานครับผม retest ไป ไปครับอีกทีนึง โอ้โห ขาวจั๊วะ โอ้โห อันนี้มันยากกว่าหินทองออกอีกมั้งเนี่ย <laughs> ขาวหมดเนี่ย ไป เดี๋ยวดูซิว่าอาการหนักขนาดไหน ตอนนี้เราเดินทางมา 270 ครั้งแล้ว อีก 230 ครั้งจะครบ 500 ครั้งเนาะ หรือว่า ไปแล้วกันครับ จัดไปให้ครบ โอ้โห ขาวอีกแล้ว เห็น skill มา ยังไง ปั๊บ ขาวจั๊ว ไปต่อครับ เนี่ย ดูนะ อันนี้ไม่นับการันตีนะ ตอนเนี้ยผมเปิดมาได้แค่ กี่ตัว 2 ตัว ตัวแรกกับตัวการันตี1ตัว เพราะมันเป็น3/2 คือแบบออกยากเกิน เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเมื่อจบคลิปเราจะได้สักกี่ตัวนะครับผม ดวงเรามันจะซวยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็มีโอกาสอยู่เนาะ ไปแอนดิส โอเค ไปครับ โอเค ตำนานที่ไม่ได้เห็นนาน 1ตัวถ้วน มาไหม โอ้โห แกนดีเนเม่ มา เห็น skill ให้ได้รุ้น ปั๊บ ขาวจั๊ว ไม่เป็นไรครับผม อาเดล่าก็โอเคเนาะ เหลือกี่รอบเนี่ย ไปต่อครับ มา เห็น skill อีกแล้ว มันต้องได้กับเขาบ้างสิ ที่เปิดนี่คือตามหาหินทองเลยเนี่ย เพราะเป็นตัวที่ควรจะมีหินทองจริงๆ ถึงจะน่าเอามาใช้นะครับ 50 รอบก็ครบแล้วมั้ง summon ทั้งหมด 500 ครั้งนะครับ หรือเปล่า อู้ 2 ทอง มาครับผม 2 ตัวเลยไหม สวย ฮันวูน 2 ตัวครับ ตอนนี้ตัวละครมันค่อนข้างหลายตัวขึ้นมากแล้วเนาะ แล้วมันมีหลายสีอีกอะ บางทีก็อาจจะพูดผิดพูดถูกไปก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ ไปครับผม ตำนานมา เอ้ย ตำนานเริ่มออกดี อย่างนี้มีแววไหมเนี่ย เลดด็อกครับผม เสร็จเกลือไป ไปต่อครับ ปั๊บ โอ้โห อยากเห็นภาพวันนั้น ที่นั่งเปิดคนเดียวแล้วมันโผล่ออกมา อยากให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ว่า มันไม่มาสักทีนี่สิ ฮันวูน น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ย ตำนานออกรัวๆ อย่างนี้เราต้องอย่าหยุดนะมั้งเนี่ย เฮ้ย 2 ตัวเบิ้ลเลยเหรอ โพไซดอนครับผม กับชีล่า โอ้โห หลุดเลท ไปครับ มา เลทแบบนี้เราอย่าเพิ่งหยุดครับ ไปต่อก่อน เห็น skill แล้วก็ไม่ได้ลุ้นเนาะ เอ้า ยังไม่ครบเหรอ งั้นก็ไปต่อครับจนกว่าจะครบ ปั๊บ อุ้ย เห็น skill 2คู่ นึกว่าจะได้ลุ้นกับเขา เอ้ย นึกว่าจะได้กับเขานะครับผม โอเค หินทองมาหน่อยดิ นะ อุ้ย 3ใบ ต้องมีแล้วแหละ หินม่วงครับผม แต่เป็นของชาญเนาะ ผมน่าจะมีแล้ว นั่นไง ผมมีแล้วจริงด้วย ไปต่อครับ มา หิน skill มาให้ได้ลุ้น ปึ๊บ ไปครับ ตัวตำนานครบ รีเทสไป ที่ผมต้องเอารีเทสให้มันถึกที่สุด เพราะว่าผมเอารีเทสมายืนแถวหน้าเนาะ เพื่อให้รับ damage ของชินได้นะครับผม ไม่งั้น รีเทสผมจะ ทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นลำบากได้เนาะ โอ้ หิน skill รัวๆเลย ได้ โอกาสไม่ถึง 1% นะครับผม ไม่ถึง 1% จริงๆนะ แต่มันจะได้กัน มาไหม เซราครับผม เซราก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ หยิบมาใช้งานได้ยากจริงๆเนาะ ผมไม่อยากเอามาใช้นะ แต่ว่ามันเอามาใช้งานยากจริงๆ โอ้ 2ใบ ยังไง เขียว1ก็คิดดูแล้วกันครับ มันประมาณนี้แหละ เรทกาชา มันเลยทำให้หลายๆคนเขายอมแพ้ไปเนาะ คือเหมือนแบบ เปิดไอ้สิ่งที่เราไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า เปิดไปเถอะ คือแบบ เปิดแทบไม่ต้องลุ้นอ่ะ เปิดแบบไม่ต้องหวังอะไรเลยอ่ะ เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มา หิน skill ได้ลุ้น ลุ้นไหม ไป โอ้ยหินม่วง บาเอลครับผม มีแล้วด้วย จ้า ไหนขอดูหน่อยซิมีใครได้มั้ย ไม่มีใครได้นะช่วงนี้ ในกิลเราล่ะ ไม่มีนะ มีแต่หินทอง โอเคครับ ไม่เป็นไรเนาะ อยู่ไหนนะ ผู้กันแสงของเรา นี่ นี่ สีมันโอเคเนาะ มันแบบตัดกันพอดีครับผม ขาวกับฟ้า สรุปเลยเนาะ 500 ครั้ง ได้แค่เวล9 500 เล่มได้แค่เวล9นะ นี่ยังไม่รวมการันตีนะ ถ้ารวมการันตีเข้าไปน่าจะได้แค่เวล11ครับผม ถึงหรือเปล่าเวล11แต่ถ้าใครงบหนาก็จัดพวกแพ็คอะไรที่เขามาขายได้เนาะ นี่เนาะ การันตีเราได้อีกกี่ตัวเนี่ย 2 3 4 5 6 6 ตัว นั่นแหละครับ ประมาณเวล11เนาะ บอกเลยว่าออกยากจริงๆครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปลอง skill กันหน่อยเนาะว่า จะดุเดือดขนาดไหน มาครับ เจอแล้ว และเขามีแอนดี้กับแม็กซิมิเลียนครับผมแชนนอน buff อีก แต่เราไม่มีตัวล้าง buff เลยเนาะอาจจะเล่นลำบากนิดนึงครับผม แต่ก็ลองดู แค่อยากให้เพื่อนๆมาเห็น damage ของ ฮันวูนเนาะ และเขา buff แชนนอนมาก่อนเลยจังหวะนี้ บอกเลยว่าแม็กซิมิเลียนผมฟันเขาไม่เข้าแน่นอนครับผม และคอปเปอร์ทุบมา สะเทือนครับผมแถวหน้าผม ไม่เป็นไรเนาะ เจสันปรับเลือดไปก่อน ปั๊บ โอเค เรเน่กด และไอแอนดีสยิงมาแล้วเจ้าแอนดีส สลับตำแหน่ง ปั๊บ ลบ buff เอ้ย ใบเฟยยังไง แรงสุดๆ สงสัยต้อง heal แล้วครับผม heal ก่อน ปั๊บ เดี๋ยวดู damage นะครับ จังหวะนี้ เขาติดใบอยู่ โอ้โห heal แทบไม่ทัน บอกเลยว่า damage จัดจ้านจริงๆเนาะ แล้วเขากลางด้วงมาครับผม เดี๋ยวเราลองสลับตำแหน่งเขาดูนะ สลับได้ไหม และแชนนอน buff มา เคสลับตำแหน่งได้ครับผม เราจะได้ไม่โดน damage ต่อเนื่องของด้วงเนาะ ชึบ และเขาฮิวล้างขึ้นมาอีกแล้ว เร่ง mana ไปก่อนครับ ยังไงดี เขา steal มา โดนเอา buff ไปหมดเลย ยังไงดีเรา และแอนดี้ skill มาครับ โดนสลัดไป คอปเปอร์ทุบ จุก แถวหน้าเราเจ็บหนัก เอาไงดีนะ โอเคครับ เกาะเขาหายแล้ว ไปเลย เฮ้ย โดนล้าง buff ไอ้ล้าง debuff ครับ แถวหน้าเรากำลังจะตาย สลับตำแหน่งไป และแชนนอน buff อีกแล้ว รีเทเขาน่าจะไม่รอดครับผม และรีเทเขาตายแล้ว และเลเน่เรากำลังจะตาย ปรับเลือดทันไหม ฟับ โอเค ปรับเลือดทันครับผม เดี๋ยวเราต้อง ฮิวอีกแล้ว เนี่ย ผมไม่ได้ใส่แพนด้ามา มันเลยไม่สามารถขัด skill ของอีกฝั่งได้เนาะ แล้วเขา damage convert มาครับผม เราฮิวล้ามก่อน แต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage จัดจริงๆนะผมว่า มันเลยเหมาะแก่การเอามาปั้นนะ แต่แอนดี้ใหม่แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเราลองเอาแม็กซิมิเลียนฟันดู หรือว่าใช้นี่แหละ ไปครับผม ปั๊บเขาให้ โอ้โห เห็นไหมครับว่ามันจะติดเครื่องหมายอะไรเนาะ แต่ว่าพอ skill ไล่เสร็จเครื่องหมายอะไรก็จะหายไปนะครับ แม็กซิมิเลียน และชานอน buff ฟันเข้าไหม โอ้ย เข้าอยู่ครับ เรียบร้อย แอนดี้เขาตาย และเลเน่เราก็ไม่รอดเนาะ ยังไง เขาฮิวมาจังหวะนี้ รีเทสสลับตำแหน่งท่าน และจัดการไปแล้วครับผม ตัวฮิวครับผม เอเรียลเขาไม่รอดแล้วเนาะ ยังไง เฟย skill มาจังหวะนี้ damage convert ไปครับ ครับ แล้วเขากดยอมแพ้ไปแล้ว บอกเลยว่า damage มันสุดจริงเนาะ ผมเลยอยากได้มาปั้นไง แต่ต้องมีหินทองจริงๆนะ ถ้าไม่มีหินทองก็ หนักอยู่ ถ้าไป combo กับตัวพวกล้าง buff อีกตัวอื่นๆก็น่าจะดีนะครับผม อย่างใครมีโพไซดอนหินทองก็ไปใส่ได้นะ ไปล้าง buff อีกฝั่งหนึ่ง อย่างกรณีเมื่อกี้ผมไม่มีตัวล้าง buff เนาะ หรือว่าจะไป combo กับอลิเชียเนาะ นี่ล้าง buff ได้เหมือนกันนะครับผม และยังเสกเยือกแข็งได้อีก บอกเลยว่าเดือดแน่นอน นั่นแหละครับผม คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม บ๊ายบาย นี่ กระดาษเขียนอะไรไว้ ปุ๊บ ปิดเก็บไป อ่ะแถมครับผม อ้าว อ่ะแถมครับผม นี่ เราต้องมาแล้วแหละ ชื่ออะไรนะ ฮันวูน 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 ไปครับ ฮันวูน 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 ฮันวูนจะซ้ำ อุ้ย อานูบิส แต่ก็โอเคครับผม มันไม่ซ้ำ เอาไว้มาใส่แทน ฮาวาดัมได้เนาะ เพราะว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่กันไม่ให้เพื่อนร่วมทีมตายนะครับผม แต่ก็โอเคครับ มันไม่ซ้ำ แต่ทำไมไม่ได้ชินกับเขา โอ้ย ได้ฮันวูนก็ได้ ก็นั่นแหละครับ คงจะ ไม่ได้ปรับทีมอีกแล้ว ไปละ บ๊ายบาย